สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ คนฉลาดดูคนโง่นะครับดูง่ายนิดเดียว แต่คนโง่ดูคนฉลาดดูจนวันตายก็ไม่รู้นะครับ นะเรื่องนี้ได้ยินได้ฟังมานะครับจากคำสอนครูบาอาจารย์ พอดีคำพูดนี้มาสะดุดหูนะฉุกให้คิดนะจึงมาคุยกันนะในประเด็นนี้ ว่าคนฉลาดดูคนโง่ดูง่ายนิดเดียวทำไม นะครับแต่ในทางกลับกันนะครับคนโง่ดูคนฉลาดดูจนวันตายก็ไม่รู้ ถ้าลองคิดดูสิครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็ถ้าเราลองค่อยๆพินิจพิจารณานะแล้วรู้ว่า มนุษย์เราแตกต่างกัน ถึงแม้จะเกิดมามีรูปร่างกายนะครับมีอวัยวะครบ32ประการเหมือนกัน แต่มีความแตกต่าง ที่ภายใน สิ่งที่แตกต่างและสำคัญมากนะครับในพุทธศาสนาเนี่ย ก็คือเรื่องของปัญญานะครับ เพราะฉะนั้นคำกล่าวนี้นะครับ เป็นคำกล่าวที่น่าสนใจ มีสาระสำคัญนะที่ควรจะมาพูดคุยนะเพื่อจะได้รู้นะครับสำหรับใครที่ ออกไปข้างนอกทำการงานออกไปอยู่ในสังคมนะพบเจอผู้คนมากมายนะครับ นะมันเป็นเรื่องของปัญญาทางธรรม นะถ้าใครมีปัญญาทางธรรมปัญญาก็คือความเฉลียวฉลาดทางธรรม นะก็คือจิตที่ออกไปทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจความนึกคิดเนี่ยถ้ามีปัญญาประกอบอยู่ นะเมื่อออกไปรู้ไปเห็นไปได้ยินได้ฟังนะรับรู้ต่างๆเนี่ย นะถ้ามีปัญญากำกับอยู่ จะเป็นลักษณะเช่นนี้จริงๆนะครับ คือคนฉลาดดูคนโง่ดูง่ายนิดเดียวแต่คนโง่ดูคนฉลาดเนี่ยดูจนวันตายก็ไม่รู้นะครับ เพราะเป็นเรื่องของปัญญานั่นเองที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างนะครับถ้าเรานึกถึงปัญญาทางธรรมไม่ออกนะเราลองเทียบเคียงเรื่องราวทางโลกก็ได้นะยกตัวอย่างเช่น สมมตินะครับมีคนใจร้อนนะมีคนที่ขี้โมโห นะมีคนที่ ชอบจะคิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่ตรงนะเป็นคนที่ กล้าได้กล้าเสียนะจริงใจจริงจังอะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเป็นคนขี้ยั่วขี้โมโห นะเวลาไม่ได้ดังใจอะไรก็แล้วแต่อะไรกระทบกระทั่งเนี่ย ไม่มีสติปัญญารักษาใจอยู่นะก็จะมีอาการพุ่งพ่านนะพุ่งพรวดพูดจา เหมือนขวานผ่าซากนะครับแต่คิดว่าตัวเองเนี่ยนะเป็นคนจริงใจจริงจัง นะเป็นคนถูกต้องอะไรประมาณนี้นะครับ นะถามว่าถ้าคนที่ฉลาดกว่านะผู้ที่มีปัญญาเห็นโทษของความโกรธ ผู้มีปัญญาเห็นโทษของความหลงเนี่ยเห็นบุคคลเหล่านี้ขึ้น นะก็จะนิ่งเฉยนะก็จะไม่โต้ตอบ นะเพราะไม่เป็นประโยชน์นะเพราะคนเหล่านี้เรียกว่ามีความโกรธมีความหลงในตัวเองมีอัตตาตัวตนมากนะครับ นะถ้าไปโต้ตอบไม่เกิดประโยชน์ นะแปลว่าถ้าปัญญาทำงานก็เราก็จะว่าคนนี้เป็นคนพาล นะถ้าพูดได้ก็จะพูด ก็จะสอนแต่ถ้าเกิดพูดไม่ได้ก็จะเงียบก็จะเฉย นะครับแล้วก็จะมีปัญญารักษาตนเอง นะแล้วก็จะรู้ว่าการคบคนพาลนะเป็นอัปมงคลนะเพราะว่าความเป็นมงคลคือ นะครับต้องคบบัณฑิตนะเพราะว่าอเสวนาจะพาลานังนะปันทิตานันจะเสวนาอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยครับวิธีการที่บอกว่าคนฉลาดดูคนโง่ดูง่ายนิดเดียว แต่คนโง่ดูคนฉลาดเนี่ยดูจนวันตายก็ไม่รู้นะครับ อย่างเรื่องของความเข้าใจผิดก็เหมือนกันนะถ้าเรานึกถึงเรื่องราวในครั้งพุทธกาลนะครับที่พระพุทธเจ้าถูกใส่ความ นะหาเรื่องราวนะถูกปักปำจาก คนที่ไม่ดีมาใส่ความใส่ร้ายเป็นต้น กล่าวหาว่าพุทธเจ้าเนี่ยนะครับนะเป็นผู้มักมากบ้าง กล่าวหาว่าพุทธเจ้านะครับเป็นผู้ที่ ไม่ถือพรหมจรรย์บ้างนะแอบไปมีความสัมพันธ์นะครับกับผู้หญิงเนี่ยสีกาบ้างเนี่ย นะถ้าเป็นบุคคลที่โง่เขลานะฟังข้อมูลข่าวสารนะต่างๆเหล่านี้ นะที่มีการใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยก็เชื่อได้ง่ายนะนี่เขาเรียกว่าคนโง่นะคนโง่นี่ดูคนฉลาด ดูไม่ออกนะ แต่ว่าคนฉลาดเนี่ยดูคนโง่ออก นะรู้ว่าจะรับมือนะบุคคลโง่เขลาอย่างไร นะหลายครั้งต้องใช้ความเงียบนะสงบ หลายครั้งต้องใช้วิธีการเรียกว่ารู้สักแต่รู้เห็นสักแต่เห็น แต่บางทีก็มีจังหวะนะที่จะชี้แจงนะให้บุคคลที่โง่เขลา ได้สติปัญญากลับมาเหมือนก็มีเหมือนกันนะมันอยู่ที่ว่า นะจังหวะเวลาไหนควรใช้วิธีอะไร นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เรียกว่า คนฉลาดเนี่ยนะเขาจะดูออก คนฉลาดดูคนโง่ออก คนฉลาดนี่รู้จังหวะเวลานะที่จะพูดหรือไม่พูด นะเพื่อให้เป็นประโยชน์ นะกับคนโง่นั่นเองนะ เพราะว่าบางทีเรียกว่าบางทีเขาโง่เขลาเพราะว่าถูกเป่าหูมาก็มีเหมือนกัน บางทีเขาโง่เขลามาจากความไม่รู้ก็มีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ต้องรู้จังหวะเวลานะบางทีคนโง่เขลาเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเขาเป็นคนไม่ดีนะ แต่เป็นเพราะว่าเขาโง่เขลา ในพุทธศาสนาเรียกว่าเขาขาดปัญญา เขาถูกกิเลสตัณหาครอบงำนะ เพราะฉะนั้นบุคคล ที่จะฉลาดในพุทธศาสนานะมีปัญญานะครับทางธรรมนะฉลาดในพุทธศาสนาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเอง นะต่อให้เราเรียนหนังสือทางโลกนะครับจบปริญญาเอก นะจบมาเกรดดีเกียรตินิยมเนี่ยคนละเรื่องกันนะครับปัญญาทางโลกกับปัญญาทางธรรม ปัญญาทางธรรมก็คือการรู้เรื่องราวในร่างกายจิตใจตนเอง นะรู้ว่าร่างกายนี้เป็นธาตุสี่ที่ประกอบขึ้น นะครับมีความไม่งาม นะเราก็จะ ลดนะความหลงในร่างกายตัวตน ร่างกายตัวตนนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ควรยึดถือ เพราะจริงๆแล้วมันเป็นอนัตตามันประกอบขึ้นด้วยธาตุเท่านั้นเอง และเรื่องราวของจิตใจอารมณ์ความรู้สึกนะความทรงจำความนึกคิดต่างๆมันก็เป็นเพียงแต่นะประกอบกันขึ้นนะ มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงนะเพราะมันเข้า หลักไตรลักษณ์นะมันมีความไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปเป็นธรรมดา สิ่งนั้นจึงไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรานะครับเพราะฉะนั้นใครที่เจริญสติภาวนาเป็นมีความฉลาดทางธรรม ความฉลาดทางธรรมก็คือปัญญาทางธรรมที่รู้ นะเข้าใจนะธรรมชาติ นะทั้งภายนอกภายในร่างกายจิตใจเนี่ย ว่ามันเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ นะ ก็จะเข้าใจเรื่องของกิเลสตัณหาด้วยนะเพราะมองเห็น บุคคลที่เจริญสติปัญญานะครับก็จะส่องเห็นกิเลสในจิตใจตนเอง เมื่อเห็นกิเลสในจิตใจตัวเองนะก็จะสามารถเข้าใจ คนในโลกใบนี้ที่มีกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงได้ เพราะฉะนั้นเมื่อฝึกฝนตนเองนะครับจนมีสติปัญญานะมีความฉลาดมีปัญญาทางธรรมแล้วเนี่ย นะครับก็จะกลายเป็นว่าคนฉลาดนั่นนะดูคนโง่ดูง่ายนิดเดียว แต่คนโง่นะครับที่ไม่เคยขัดเกลากิเลสไม่เคยฝึกฝนเจริญสติภาวนาอบรมจิตใจตัวเอง ในพุทธศาสนาเนี่ยเขาเรียกว่าคนโง่ นะคนโง่นั่นแหละครับจะดูคนฉลาดดูจนวันตายก็ไม่รู้นะ เพราะมันเป็นเรื่องของจิตใจ มันคือสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจ มันคือปัญญาที่อยู่ภายในจิตใจ นะครับซึ่งถ้าใครมี นะในพุทธศาสนาก็เรียกว่าเป็นคนฉลาด นะถ้าเกิดใครไม่มีนะไม่มีปัญญาทางธรรมนี้ในพุทธศาสนาก็เรียกว่าเป็นคนโง่เขลา ในพุทธศาสนาบางทีก็เรียกว่ากิเลสตัณหาเป็นความโง่เขลา ความโลภความโกรธความหลงเป็นความโง่เขลาดูง่ายๆนะครับคนโกรธเนี่ย บางทีเราดูก็เหมือนคนโง่เขลาจริงๆนะคนโกรธคนอารวาสนะคนอารมณ์เสียหัวเสียใจร้อน เป็นความทุกข์ทรมานนะคนที่ฉลาด มองเห็นความโกรธนะความเป็นทุกข์โทษ นะก็จะมองเห็นชัดเจนนะความโกรธนี่เห็นง่ายนะว่าเป็นความโง่เขลานะเขาบอกว่าคนฉลาดดูคนโง่นี่ดูง่ายนิดเดียวจริงๆนะแต่ว่าต้องฝึกฝนนะให้มีสติปัญญาภายในจิตใจนะครับ แต่คนโง่ที่ไม่ได้อบรมนะสติปัญญาภายในจิตใจ ก็ดูคนฉลาดดูจนวันตายก็ไม่รู้ และหลายครั้งก็ทำผิดพลาดในชีวิตนะครับนะจึงนำเรื่องนี้นะมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเจริญสติปัญญานะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามนะครับก็ขอให้ธรรมะเจริญขึ้นในจิตใจทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าธรรมะสวัสดีครับ